เจ็ด วิธีคิดแบบเศรษฐีที่ไม่ค่อยมีใครรู้ เคยสงสัยไหม เศรษฐีคิดต่างจากเรายังไง เรามาดูวิธีคิดแบบเศรษฐีกัน วิธีคิดที่ หนึ่ง คิดระยะยาว ไม่ใช่แค่วันนี้ พวกเขามักไม่ตัดสินใจจากผลลัพธ์ระยะสั้น แต่จะมองว่าอีก ห้าถึงสิบ ปี จะได้อะไรกลับมา สอง คิดแบบเจ้าของ ไม่ใช่ลูกจ้าง พวกเขาไม่ได้คิดแค่ทำงานเสร็จ แต่คิดว่าจะสร้างระบบให้เงินไหลเข้ามาเองได้อย่างไร สาม คิดว่าทุกปัญหามีทางออก เขาจะไม่ถามว่าทำได้ไหม แต่จะถามว่าทำอย่างไรถึงจะทำได้ สี่ คิดเพิ่มมูลค่ามากกว่าคิดลดต้นทุน คนทั่วไปเน้นประหยัด แต่พวกเขามักหาทางทำให้สิ่งที่มีอยู่ สร้างรายได้ให้มากขึ้น ห้า คิดว่าเงินคือเครื่องมือ ไม่ใช่เป้าหมาย เงินสำหรับพวกเขาไม่ใช่สิ่งสุดท้าย แต่เป็นเครื่องมือที่จะสร้างอิสรภาพและโอกาสใหม่ๆ หก คิดว่าความรู้คือทรัพย์สิน พวกเขาลงทุนกับการเรียนรู้ ทักษะ และเครือข่าย มากกว่าสิ่งของฟุ่มเฟือย เจ็ด คิดแบ่งปันมากกว่าคิดกอบโกย เศรษฐีจำนวนมากเข้าใจว่าการช่วยให้คนอื่นเติบโต จะทำให้เขาเติบโตไปพร้อมกัน วิธีคิดเหล่านี้เอง ที่สร้างความต่างระหว่างคนธรรมดากับเศรษฐี ลองทำตามวันนี้ คุณอาจจะเป็นเศรษฐีคนต่อไป อย่าลืมกดติดตาม จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับใหม่ๆเพิ่มเติม